อ่าพบกับช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมีวิธีกัน ตีนเหม็นเท้าเหม็น วิธีทำ ครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ เรามียาพาราอยู่ครับพาราน่าจะมีแทบทุกบ้านนะครับ มีทุกบ้านทุกครัวเรือนครับ เราเอาพารา เทพาราออกมานะครับ ใส่สักถ้าเกิดตีนเหม็นน้อยก็ใส่สักสองเม็ดตีนเหม็นเยอะก็ใส่สักสามเม็ดครับ ใส่พาราลงไปครับ แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดเลยนะครับให้ละเอียดเลยนะครับ ให้ละเอียดเลย พอตำละเอียดแล้ว เราเห็นว่ามันละเอียดแล้วนะครับ อ่าเห็นว่ามันละเอียดแล้ว แล้วก็หาช้อนช้อนพลาสติกก็ได้ครับหรือช้อน เงินก็ได้ครับ แล้วก็ขูดที่เราตำเนี่ยครับ อันนี้รองเท้าลูกที่บ้านนะครับ รองเท้าลูกที่บ้านก็ ทำให้ดูเอาใช้จริงนะครับรองเท้านี้ อ่านะครับแล้วก็โรย โรยลงไปในรองเท้าครับ โรยลงไปเลยในรองเท้า โรยไปเลยครับ โรยลงไปในรองเท้าเลยนะครับโรยลงไป โรยลงไป อ่าพอเราโรยครบ ทั้งสอง พอโรยครบทั้งสองแล้วก็จับรองเท้าเรา เขย่าเขย่าเขย่าครับ ให้มันกระเซ็น เนี่ยครับมันจะกระเซ็นแล้วมันจะเกาะของมันเองครับเพราะรองเท้าเรามีความชื้นอยู่แล้วครับ รองเท้าที่เราใส่ประจำมันจะมีความชื้น อันนี้เราก็พอเราเขย่าเสร็จ ทั้งสองเราก็นำไปใส่ได้เลยครับ จะลดอาการตีนเหม็น ได้เลยครับชอบก็กดไลค์ ครับผมขอบคุณมากครับ